รีวิวนะครับ แปดห้า LM ครับโครงลิงลมสายฟ้าเด้องามงามเลยครับผม แปดห้า เจ้าโลกครับผมเจ้าโลกแท้เอ้า เด่นเจริญยนต์นะครับ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับจำหน่ายรถไถนาเดินตาม มือสองเกรด A นิ่มทุกตัว พร้อมใช้งานครับ เบรกดี นิ่มๆครับผม พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามได้เลยครับผม จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้ วนกลับมาฝั่ง ตัวนี้เป็นลิงลมสายฟ้าเดินหน้าสองเกียร์ครับถอยหลังหนึ่งเกียร์เด้อ นิ่มๆครับผมไม่มีจกตา สวยๆ ว่าเลี้ยวเลย เลี้ยวเลี้ยว ถอย อัตราเร่งดีนะครับไม่มีควันนะครับตัวนี้ ไม่มีควันขาวเด้อ อ๋อ เครื่องเดินเบานิ่มนะครับน้ำมันเครื่องดันดี ในรอบเดินเบาครับสวยๆแบบนี้เลย ทางร้านเปลี่ยนซีลล้อให้ใหม่แล้วนะครับผม ระบบเบรกดี เกียร์แน่นๆสวยๆแบบนี้ที่นี่ที่เดียวครับเด่นเจริญยนต์ออโต้เซอร์วิสนะครับพิกัด ร้านนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเด้อจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ เก็บเงินปลายทางได้เลยครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปดนะครับโอเคครับผม